เหรียญ1บาท ปีพ.ศ. 2525 ราคาแพงมาก
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2525 กันนะครับว่าเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2525 แบบไหน ที่มีราคาแพงมากนะครับก็เดี๋ยวมาศึกษาแล้วก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2525 เนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นเหรียญที่ใครหลายๆคนเนี่ยมีในบ้านนะครับแต่จะเป็นบล็อกธรรมดาหรือบล็อกราคาแพงเนี่ยก็เดี๋ยวคลิปนี้มีสอนนะครับอย่าเพิ่ง กดข้ามนะครับหรืออย่าเพิ่งดูแต่รูปหน้าปกนะครับเพราะคุณจะไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าเหรียญแพงกับเหรียญถูกเนี่ยผมบอกเลยว่าเหรียญนี้ เหรียญที่ราคาแพงกับถูกมีจุดดูต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นย้ำนะครับเหรียญ1บาทปี25เนี่ยเหรียญแพงกับเหรียญถูก มีจุดดูที่ต่างกันเพียงเล็กน้อยจริงๆนะครับถ้าคุณดูแค่รูปหน้าปกหรือคุณดูเพียงแค่ ข้างหลังเหรียญคุณไม่มีทางเข้าใจเลยนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ผมพูดตรงๆว่าสำหรับมือใหม่ค่อนข้างดูยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยเหรียญ1บาทปี 2525 ที่ราคาแพงเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ปุ๊บเห็นอะไรไหมครับ เป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2525 บล็อกพระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรเล็กหลายคนจะต้องบอกพี่ผมมีหนูมีฉันมี เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูดีกว่านะครับกับบล็อกที่ไม่แพงนะครับบล็อกนี้ราคาแค่หลักร้อยนะครับสำหรับสภาพ ที่ดูดีนะครับแต่บล็อกนี้เนี่ยราคาอย่างน้อยก็คือหลักพันแล้วนะครับสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ก็ยังหลักพัน นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นความต่างไหมครับ อย่าดูที่ตรงสภาพของเหรียญนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นบล็อกพระเศียรใหญ่เป็นบล็อกหาง่ายนะครับราคายังไม่แพงนะครับ แต่อันนี้เป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ ค่อนข้างแพงนะครับ คุณดูจุดแรกครับคุณดูตัวอักษรเห็นไหมครับ ตัวอักษรของบล็อกพระเศียรเล็กเนี่ยคล้ายๆตัวเขียนเห็นไหมครับ คุณดูนะ ตัวอักษรของบล็อกพระเศียรเล็กเนี่ยจะคล้ายๆตัวเขียนนะครับแต่ตัวอักษรของบล็อกพระเศียรใหญ่เห็นไหมครับ จะเป็นตัวพิมพ์ ก็คือเท่ากันชัดเจนนะครับจุดที่2นะครับคุณดูตรงดอเด็กเห็นตรงดอเด็กไหมครับ ตรงดอเด็กเนี่ยจะ เหมือนตัวเขียนแบบชัดเจนเลยครับคุณดูนะเห็นไหมเห็นตรงดอเด็กตัวนี้ไหมครับ เหมือนตัวเขียนอย่างชัดเจนนะครับแต่พระเศียรใหญ่จะเป็นดอเด็กแบบนี้นะครับ จุดที่3นะครับคุณดูตรงพระเศียรเห็นไหมครับ พระเศียรจะเล็กกว่าพระเศียรใหญ่อย่างชัดเจนนะครับ จุดที่4นะครับ มีพี่ๆนักสะสมหลายคนบอกให้ดูตรงคางนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะต่างกันอยู่นะครับค่อนข้างต่างกันอยู่นะครับ ก็คือ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตความแพงของเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2525 นะครับซึ่งเหรียญ1บาทปี25เนี่ยก็มีทั้งบล็อกหายากแล้วก็บล็อกหาง่ายนะครับส่วนใหญ่จะพบเจอบล็อกหาง่ายซะเยอะนะครับบล็อกหายากเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าหายากนานๆทีจะเจอสักครั้งหนึ่งนะครับก็บล็อกพระเศียรเล็กเนี่ยคือบล็อกหายากนะครับส่วนบล็อกพระเศียรใหญ่คือบล็อกหาง่ายนะครับใครมีบล็อกพระเศียรเล็กนะครับสภาพสวยๆนะครับไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยทางร้านรับซื้ออยู่ที่ราคา 2,000 บาทนะครับสำหรับสภาพสวยๆเลยนะครับแต่ถ้าบล็อกพระเศียรใหญ่แบบนี้ทางร้านมีขายนะครับย้ำนะครับบล็อกพระเศียรใหญ่ทางร้านมีขายนะครับ ทางร้านมีขายสำหรับ บล็อกพระเศียรใหญ่นะครับเพราะว่าบล็อกพระเศียรใหญ่ราคายังไม่แพงนะครับปัจจุบันบล็อกพระเศียรใหญ่เนี่ยก็ถ้าสภาพดีๆหน่อยก็ราคาเพียงหลักร้อยฮะไม่แพงเท่าไหร่นะครับส่วนบล็อกพระเศียรเล็กเนี่ยแพงแต่ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับอันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาเนาะนะครับก็คือเห็นไหม คือพูดตรงๆว่าขนาดตัวผมเองเนี่ยยังต้องเอาเหรียญมาเทียบกันดูเลยว่าเอ้ย ใช่หรือเปล่านะครับ เพราะบล็อกพระเศียรเล็กเนี่ยหายากกว่านะครับและจุดสังเกตก็ไม่ค่อยเยอะเชื่อว่ามือใหม่หลายๆคนก็จะพูดว่าพี่ผมมีหนูมีฉันมีป้ามีลุงมีเชื่อว่าหลายคนต้องพูดแต่ไม่เป็นไรฮะรู้อยู่แล้วครับเพราะว่าตอนมือผมเป็นมือใหม่ผมก็พูดแบบนั้นแหละฮะ เพราะว่าจุดสังเกตความแพงเนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากนะครับก็ฉะนั้นเนี่ยก็ลองฝึกสังเกตดูนะครับถ้าของคุณ ดีจริงคุณได้เงินอยู่แล้วฮะแต่ว่าถ้าของคุณ ยังไม่ใช่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ มีคนถามกันเข้ามาบ้างนะครับก็คือ เหรียญช้างสามเศียรนะครับเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า เนาะเดี๋ยวให้ดูจะได้คุยกันง่ายๆนะครับ เหรียญช้างสามเศียรแบบนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับทางร้านรับเข้าแค่ปี61นะครับปีอื่นๆค่อนข้างหาง่ายนะครับปัจจุบันมีเยอะนะครับปีอื่นๆยังไม่แพงนะครับปี61ปีเดียวนะครับที่แพงปี61เนี่ยถ้าสภาพสวยๆเลยนะราคาสูงถึง 3,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญช้างสามเศียรรัชกาลที่6นะครับแต่ถ้าเป็นปีอื่นๆก็รับเข้าฮะแต่ว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าปีอื่นๆจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะพบเจอไม่ยากเกินไปนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้นะครับทางร้านก็มีแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญช้างสามเศียรนะครับ ใครอยากได้ทางร้านมีแบ่งปันนะเป็นเพราะว่า ทางร้านก็มีอยู่หลายเหรียญเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญช้างสามเศียรนะครับก็ใครอยากได้เนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับ ราคาเนี่ยก็ไม่แพงนะครับเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับใครอยากได้เนี่ยก็ทักมาได้ที่ทาง Facebook Fanpage ได้ตลอดนะครับเมตตามหามงคล ก็อันนี้ก็เป็นเหรียญช้างสามเศียรนะครับเป็นเหรียญ สมัยก่อนนะครับที่คนนิยมบูชาไปเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ หรืออย่างพดด้วงอย่างเงี้ยก็มีนะฮะพดด้วงก็แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะครับก็ใครอยากได้สนใจติดต่อมาได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลใครที่กำลังดูอยู่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ